เพื่อนๆสมาชิกครับ ฟังกันให้ดีครับ วันนี้ที่สุดของที่สุดกับ Toyota Fortuner 3.0 เครื่องดีเซล ขับ 4 ปี 2007 ท็อปสุดครับ สวยๆ งามๆ ลงตัวเลยนะครับ เกียร์ออโต้ด้วย โอ้โหครับ หน้านี้นะฮะ สวยงามลงตัวที่สุด แม็กเต็มยางใหม่ๆ ในราคาต้องบอกว่า 299,000 บาท คุณได้ Fortuner สวยแบบนี้นะฮะ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ แต่คันนี้นะครับเคยถอดแก๊สมาก่อนนะครับเพื่อนๆทำให้ราคามันร่วงมาหน่อย แต่ไม่มีผลต่อการใช้งานครับ เพราะเครื่องดีเซลเนี่ยมันแรงมันท็อปอยู่แล้วครับเพื่อนๆ ใครสนใจคันนี้ภายในเนี่ยเหมือนรถใหม่ป้ายแดงนะ บอกเลยครับว่าข้างในเนี่ยเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลย 299,000 บาท ใครชอบนะฮะ จองผ่านร้าน 1,000 บาทเท่านั้นเองครับ จัดไฟแนนซ์ยังจัดได้เต็มอยู่ครับ คันนี้จอดอยู่บางบัวทอง การันตีร้านที่นี่ดูแลหลังการขายได้ดีมากๆครับ และรถตรงปกครับ ไม่มีแอบแฝงไม่มีอย่างไร พูดแบบตรงๆ ไปๆมาๆ ได้รถสวยก็คือรถสวย รถประวัติยังไงเราก็บอกแบบนั้น ราคาดีงามแบบนี้ ใครสนใจโทรมาด่วนครับ 0885845375 Fortuner 299,000 บาทรีบด่วน